โอเคนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะ อยู่กับผมนะพิรพัฒน์เกมนะ อยู่กับเกมซอฟต์แวร์ เกมอะไรเนี่ยฮะ ก็เป็นเกมกระโดดเด้งๆดึงๆนะฮะ มา ผมก็เพิ่งเคยเล่นนะ มาลองเล่นกันเลย โอ้ย โอ้ยลื่นด้วย โอเค น่าจะอะฮะ ไม่ได้แอม ฮันแน่ ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม เดี๋ยวเดี๋ยว อันแน่ อันแน่ เกมนี้เล่นยังไงก็ผมก็รู้แค่ลองเล่นของเพื่อนแน่ เมื่อเพื่อนก็เป็นเกมแนวกระโดดเด้งๆอย่างนี้เนี่ย ก็น่าจะสนุกนะ เพราะเห็นผมเห็นเพื่อนเล่นนี่อัปเดตอัปเดตหลายรอบแล้วนะ ไม่เห็นเขา อัปเดตหลายรอบหลายรอบ แล้วก็ แล้วอัพไม่รู้จะอัปเดตไปทำไม อัปเดตตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ นะฮะ ตอนนี้ก็แซงได้ แล้วก็แซงอีก แล้วก็โดนชนไม่มีทาง นี่ก็เป็นพ้องเพื่อนนะ หรือพี่ๆน้องๆ ปู่ย่าตายาย ไอ้ปู่ย่าผมได้เล่น ตอนนี้ก็อยู่ ตัว O ตัว P นะต่อไป นะฮะ อาซึบปัจจะเฮ้ย เอ้ยอันแน่บดเออเออเฮ้ยเฮียเกือบเออเออดับ อนาถไม่อ้าวไม่ตาย ก็ก็เป็นการว่าของเกมนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ อะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ยฮะ คืออะไรวะ คืออะไร คืออะไร คืออะไรฮะ โอเค งั้นผมก็มารีวิวแค่นี้นะ ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะ ฝากกด subscribe และแชร์ด้วยนะครับ อ่า ก็ บาย